อ้าว เสียงพิณเสียงแคน สักนิดหนึ่ง สวัสดีค่ะครูพรค่ะพรสายเขียว พี่ดุดก็ว่าจะเอาสักนิดหนึ่งเอาเนาะเอาเนาะก็เลยชวนน้องๆเอาเนาะสักหน่อยหนึ่ง เหงือกบวมค่ะคุณน้องค่ะก็กะว่าจะลงคลิปสักหน่อยหนึ่งไม่ถนัดลงคลิปค่ะน้องค่ะ ทักทายกันสักนิดนึงเนาะ ดีกว่าเราไม่ได้ทักทายซะเลย ดีกว่าทำให้ช่องเราได้ว่างเปล่าได้ยินเสียงดังฟังชัดไหมเอ่ย พี่ดุดก็เปิดเต็มแล้วล่ะตามสบายค่ะน้องค่ะ ตอนนี้ ยังไม่มีเพื่อนเข้ามาทักทายไม่เป็นไร เหงือกบวมฟันโชคโยกค่ะน้องค่ะเตรียมตัวจะกลับแล้วเนี่ย เตรียมหลายอย่างแล้วนี่ ของฝากของใส่บาตรนี่ เอามากินก่อนซะเลยตอนนี้ โอเคเนาะคะ ยินดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับครูพรหรือว่าพรสายเขียวนะคะ เตรียมแล้ว เตรียม ของไปใส่บาตรขนม 3-4 กล่อง อุ้ยเมื่อวานนี้ไม่ไหวไม่ไหวเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายจะเป็นลม เอาสักหน่อยนึงพี่ดูดไม่ถนัดทำคลิปนะน้องพรก็ขออนุญาตมาทักทายเพื่อนๆน้องๆเราสัก10 นาที20 นาทีแล้วกันเนาะไลฟ์นี้ขอบคุณนะคะสลามค่ะคุณรัตนาพร คงจะได้ยินเสียงพี่ดุดชัดเจนอยู่หรอกเนาะ ทักทายสักนิดหนึ่งค่ะโอ้ยพูดแค่นี้ก็เหนื่อยค่ะคุณรัตนาพร เกือบไม่รอดเลยเมื่อวานนี้อากาศมันก็ร้อนด้วยเนื่องด้วย ปัจจัยหลายๆอย่าง <coughs> ตอนแรกพี่ดุดว่าจะทำคลิปสัก 5-6 นาทีไม่ถนัดคลิป ไม่ถนัดทำคลิปก็มาทักทายกันแบบนี้แหละ เดี๋ยว หาช่องหาอะไรเราเจอก่อนมาเฝ้าเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณคุณรัตนาพรนะคะไม่ว่าพี่ดุษณีจะขึ้นตอนไหน คุณรัตนาพรของเราก็จะโดดมาให้กำลังแรงใจ ตามสบายนะคะ เมื่อกี้ หลายสิ่งหลายอย่างมาโลดมาโลดว่าซั่นว่า คิดอยากจะทำไอ้นี่อยู่น้องพรแต่ยังไม่ทำยังทำไม่เป็น เดี๋ยวจะหัดเรียนรู้พี่ดุดว่าจะทำพรีเมียมพรีเมียม เหมือนน้องๆเขาทำนะเออน่ารักดีเนาะ ส่วนจะดีหรือไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีนึงขอให้ทำเป็นทำได้นะเนาะ <laughs> มันเป็นความสุขของเราด้วย พี่ดุดหาช่องหาซ่องหาซ่องก่อน หาช่องเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน เหงือกบวม นี่ไงมามีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้ว คนเมืองยศเข้ามาเป็นเพื่อนครูพร เข้ามาเป็นเพื่อน คุณรัตนาพรสองพรมาด้วยกันเนาะก็ขอให้พรนั้นจงประเสริฐ ขอให้พรนั้นจงมีแต่ความ พรดีๆวันนี้เป็นวันพุธเนาะ วันพุธที่26มีนาคมออกอากาศที่จังหวัดยโสธรเหมือนเดิมจริงๆแล้วเช้านี้วันนี้น่ะจะได้ไปทักทายกันที่บ้านนอกนะครูพรทีนี้ว่าพี่ดุด เกิดขัดข้อง หลายอย่างเลยเอาตัวนี้ปิดตัวนี้ดีกว่านะน้องพรเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่ ไอ้นี่เขาน่ะเนาะ จะได้ไม่เห็นตราเห็นอะไรเขาเนาะเออน่ะ ปิดไว้อย่างนี้ดีกว่า ก็โอเค น่ารักไหมน่ากินไหมขนมเปี๊ยะเขาสั่งมา50กล่องเมื่อวานนี้เขา เอาไปทำบุญที่มหาชนะชัย30กล่อง เก็บไว้ตรงนี้20แบ่งไปขอนแก่น เขาแบ่งไปขอนแก่น10กล่องแล้วก็แบ่งให้พี่ดุดเอาไปบ้านไงฝากไปใส่บาตรบ้านแล้วก็ไปให้ลูกให้หลานกินด้วย5กล่องไงก็เลย เอามากินสักกล่องหนึ่งกินไม่หมดมันหวาน เดี๋ยวจะเป็นลมอีก ก็เลยเอามา ดีกว่าว่าเรามาตั้งลมๆแรงๆดูให้เพื่อนๆเราดูภาพ เห็นเพื่อนๆเราเอาลูกนั่นลูกนี่เข้ามาลงมันก็น่ารักดีเราก็ตั้งเลียนแบบน้องๆเขาซะมั่งคงจะไม่ผิดกฎกติกาหรอกเนาะ คงจะไม่ผิดกฎกติกาก็ต้องขอขอบคุณกำลังแรงใจหลายๆคนหลายๆท่านเนาะ แดดมันร้อน33องศาค่ะน้องพรที่จังหวัดยโสธร พรุ่งนี้เช้ากลับแต่เช้ามืดที่นี้ยืนยันแน่นอนละกลับแต่เช้ามืดอย่างน้อยๆไปถึงบ้านก็6 โมง 7 โมงอะเนาะ ค่ำๆก็ตีรถกลับมาที่ยโสธรอีกดูซิว่าพี่ดุษฎีจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะเมื่อวานนี้เกือบ เมื่อวานนี้เราจะบอก รู้อยู่ว่าเป็นเพราะอะไรถึงว่าทำท่าจะเป็นลมเมื่อวานนี้ แต่ต่อไปจะไม่ทำแบบเมื่อวานนี้แล้วล่ะ ก็จะตีรถกลับ ไปถึงประมาณ 6-7 โมงเช้าก็จะไปทำธุระที่บ้านเขาฟังเทศน์มหาชาติในบุญผะเหวดเหมือนกันไง ไปสักหน่อยนึงแล้วก็ช่วงเย็นๆสัก5 โมงแหละ อากาศจะได้ไม่ร้อนเนาะตีรถกลับมาถึงนี่ก็6 โมงกว่าๆพี่ดุดมาเรื่อยๆก็ไม่นานหรอกประมาณชั่วโมงกว่าๆแต่คนที่เขาขับรถไวๆอ่ะเนาะเขาก็ครึ่งชั่วโมง ประมาณ40 นาทีก็ถึงแต่พี่ดุดก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแบบไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็ตามนั้นแหละก็ต้องมา นอนเป็นเพื่อนป้าน่ะ ป้าแกก็ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรนอนคนเดียวไม่ได้ด้วย เศรษฐีขี้กลัวประมาณนั้น <laughs> เมตตากันเท่านั้นแหละที่จะอยู่ได้เขาเมตตาเราเราเมตตาเขาเขาก็อบอุ่นกับเราที่ว่าได้มีเพื่อนเนาะเป็นคนที่สามารถแม้ว่าเราจะไม่สุขภาพไม่แข็งแรงเราก็ยังเป็นหูเป็นตาอยู่หน้าบ้านอยู่แบบนี้นะน้องกิ๊กแคสสบายดีค่ะลูกแม่ขึ้นไม่นานหรอกค่ะลูก ขึ้นสักประมาณสักพอประมาณแม่ก็ลงแล้วล่ะจริงๆเตรียมทำคลิปแล้วล่ะว่าจะลงคลิป พอดีเอ้าเราไม่ถนัดคลิป เราขึ้นมาทักทายเพื่อนๆเราดีกว่า จริงๆแล้ววันนี้จะถึงบ้านกินข้าวยังกินแล้วค่ะลูก กับข้าวมีเยอะแยะแต่กินไม่ได้ละกินข้าวกับกล้วยน้ำว้าสวัสดีค่ะขอบคุณคิดถึงนะขอบคุณในแผกสังเวียนนะคะยังไงบ้างแม่หายใจหายคอโล่งหรือยังโล่งแล้วค่ะลูก ตอนนี้โล่งแล้วพอเสร็จจากตรงนี้แม่รู้แล้วล่ะว่าแม่จะต้องอาบน้ำบ่อยๆ อาบน้ำบ่อยๆกินข้าว นอนเล่นนอนอะไรนี่ปกติ คุณป้าเขาทำไอ้นี่ไงเรื่องของเรื่องนะวันนี้ที่ยังไม่ได้กลับไงป้าเขาจะ แกทำ ห่อเหรียญโปรยทานไปงานบวชไงแต่พี่ดุดคงจะไม่ได้อยู่ถึงวันที่8 เมษายนหรอกงานบวชวันที่8แกก็ตั้งใจแล้วล่ะเนาะเขาบอกว่ายายถ้าไปเช้านี้มันมีน้อยอยากจะทำสัก200 ห่อคือประมาณว่าถุงละ100 ห่อนะแกก็ตั้งใจแล้วนะก็เลยรอแกสักหน่อยนึงเอ้าไม่เป็นไรก็ยังทันอยู่ส่วนธุระทางบ้านแม่ดุดก็ยังเคลียร์ ทันอ่ะยังไงก็ยังทันนะจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ก็คิดว่าทันน่ะก็เลยสบายสบายไม่กดดันเราก็ไม่กดดันก็ป้าแกก็ไม่กดดันด้วยไงจะได้บุญได้กุศลไปด้วยกันแกห่อ หลายสีแกห่อเหรียญโปรยทานไงว่าคืออย่างนี้ไงแม่ดุดคิดว่าถ้าเอาไปรอบนี้แล้วแม่ดุด ไปพรุ่งนี้ตีรถกลับแม่ดุดจะได้ไม่ต้องกลับอีกไงจะได้ไม่ต้องกลับไปอีกบ่อยๆไงเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าคน อะไรต่ออะไรนะเนาะว่ากะว่าวันที่ 8เป็นงานบวช บวชคนข้างบ้านด้วย ถ้าเกิดว่าแม่ดุดไม่ได้กลับไปก็จะเอาเหรียญกับตรงนี้แล้วก็ซองที่ว่า งานบวชน่ะนั่นแหละบอกว่าน้ามาไม่ทันน้าก็ฝากไว้ตรงนี้นะอะไรประมาณนี้ไงเราก็จะได้โล่งไงเพราะว่าเราต้องมาอยู่ จริงๆแล้วน่ะพี่หนูนาเข้าไป ขอนแก่นกระทันหันด้วยไงน้องคิดแคทแม่ดุดก็เลย เตรียมตัวแล้วเนี่ยกระป๋องกระเป๋าเสื้อผ้าก็เอาไปแค่ 2-3 ชุดกะว่าไปนอนค้างสักคืน2 คืนเนาะแต่พรุ่งนี้ไปคงจะไม่ได้นอนค้างแล้วล่ะคงต้องตีรถกลับนั่นแหละ ก็ขอขอบคุณนุ่มอุบลเจ้าบ้านสวัสดีครับนะคะสวัสดีค่ะคุณนุ่มอุบลนะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจแม่ดุดก็ พูดบ่มื่นหูมื่นตานะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณศรีกรุงนะคะตามสบายเด้อทุกคนทุกท่านพันธมิตร เพื่อนพ้องน้องพี่ขอบคุณ อันพ่อใหญ่ยนนั่นลงแล้วบ่นายแพทย์ คุณสังเวียนนะคะทักทายจากศรีกรุงนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะ โอเคอ้าวทำไมไม่เป็น จะเป็นแบบนี้ไม่เป็นสาธารณะได้ยังไง จะไปกดแบบไม่เป็นสาธารณะครูมนตรีสบายดีค่ะตามสบายเด้อครูมนตรีมื้อนี้แม่ดุดกับมาเว้ามาทักทายกันนั่นช่วงครูมนตรีขึ้นหมู่บ้านเนี่ยล่ะช่วงแม่ดุด เฮ็ด เหือหมากละมุดนี่ออกเป็นเม็ดๆเลยโดยที่คาดไม่ถึง <laughs> นับว่า มีลมหายใจขึ้นมาทักทายกันไล่นี่ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาหน่อยเนาะนี่แหละคนเฮา ถึงได้ ความรู้สึกหลากหลายอยากจะเว้าจับต้นชนปลายบ่ถือน้องพรค่ะ คุณยายสมใจด้วยนะคะสวัสดีมีความสุขนะคะตามสบายเนาะ ก็เป็นอันว่าแม่ดูดขออีก10 นาทีก็แล้วกันเนาะไม่ขึ้นนาน แค่20 นาทีก็พอขอบคุณครูมนตรีนะคะแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนหลายๆท่านเอา มันเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นจังไดนี่เอา มันเป็นจังไดอ๋อแบบ โอ้แม่ดุษณีก็ กดมั่ว เอา อ้าวแล้วทำไมจะต้องไปกดมั่วด้วยอย่างนี้น่ะ ทำไมมันกดมั่วแบบนี้ล่ะจ๊ะ อ้าว อ้าวกดมั่วกดตัวไปไม่เป็นไรเนาะไม่ผิดกฎกติกาเนาะบางครั้งก็อาจจะขึ้นมาแบบ เอา เนื้อหาต้องมีความยาวอย่างน้อย สบายดีครับ ปากหายเจอแล้วค่ะ ดูไม่ได้เลยว่าสั่นว่า เดี๋ยวแม่ดูดจะทำแก้ไขใหม่ค่ะ แก้ไขใหม่เนาะ เดี๋ยว หันกล้องมาทางนี้ยังจะเห็นหน้าแม่ดูดด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เป็นยังไงมั่งนี่ หงอคงมาอีกแล้วนายแพทย์ <laughs> จะเอาอะไรกับคนไม่ประสานนะ ป๊าด เขียวเต็มจอวันนี้วันพุธพะนะ อ้าว หายไปแล้วว่าสั่นว่า น้องแคท <laughs> มีใครทำได้อย่างแม่ดูดไหมเนี่ย <laughs> ความสามารถมันผิดแปลกแตกกัน แม่นบอน้องพร แม่นบอคุณตี แม่น้องตาสวด ใครมีความสามารถเหมือนแม่ดูดมั่งเนี่ย ทำภาพหน้าจอให้เป็นสีเขียวเป็นสีวันประจำวันวันพุธด้วย ส่วนมากวันพุธก่อนก็จะเป็นแบบนี้ คุณศรีกรุง <laughs> มีความสามารถก็ทำได้ เอาแปลงร่าง แปลงร่างเป็นหงอคง นายแพทย์สังเวียนเขาฉายา เอาแม่ อยู่ดีๆก็เป็นหงอคง <laughs> ทุกคนทุกท่านสบายดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทางช้างเผือกกันแล้วกัน บนหอคอยสำเร็จ <laughs> อ่านเป็นหอคอยจะเป็นหอยคออีกแล้ว อ้าว ไม่ว่ากันคุณสมใจนะคะ ทักทายจากน้องพรสายเขียวเนาะ <laughs> บรรดาครูๆอยู่ในนี้ทำไม่เป็นเหมือนแม่ดูดด้วยใช่ไหมล่ะ เห็นแต่จานจิวละแบบนี้นั่นแหละ จานจิวก็ทำได้ เห็นไหมแม่ดุดก็จะอาจจะเลียนแบบจานจิวแบบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะเนาะ นี่แหละ ความสามารถเขาล้นเหลือ แม่นบอ <laughs> น้องพร พี่ดุดก็พูดไปพูดมาก็เรียกกับฟันโยกจะดึงออกเองก็ได้นะเนี่ย แต่เสียดาย เดี๋ยวมีอยู่ไม่กี่ซี่ เดี๋ยวเวลาเราดึงออกมาแล้วเวลาขำๆหัวเราก็จะมองไม่เห็นอีกเนี่ย ออกทั้งแผงเลย ทำยังไงได้ แล้วอมเกลืออีกสักหน่อยนึง อาจารย์น้อยหัวเราะเว้ย น้อยคนนักใช่ไหมที่จะทำได้แบบนี้ เอาแม่ดุษณีก็ขออำลาลงดีกว่าเนาะน้องๆเนาะ อาจจะแสบหูแสบตาก็ต้องขอขอบคุณทุกบ้านทุกกำลังแรงใจเด้อที่เขามาทักทายเป็นคลิปสั้นๆไปก็แล้วกัน นี่แหละมีคุณภาพดี เราทำได้หลายสีหลายอย่าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคิดถึงนะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณน้องคิดแคท ขอบคุณครูมนตรีครูพรนะคะ แล้วก็คุณป้าสมใจหรือว่าคุณแม่สมใจของเราเนาะ สีกรุงด้วยนะคะ แล้วก็ใครต่อใครอีกเนาะ ที่แม่ดุดไม่ได้เอ่ยถึง นายแพทย์สังเวียนน้ำนะคะ เดี๋ยวน้องๆเราก็ เขาไม่เลื่อนผ่านหรอกถ้าเขาเจอคลิปแม่ดูดเขาก็ต้องแวะชมแวะขอบคุณครูบาอาจารย์ด้วยนะคะที่แวะชมให้หลังบ้านนะเนาะสวัสดีครับท่านหงอคงไซอิ๋วแห่ง <laughs> ตำนานก็บ๊ายบายกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ดูดกะพูดมากก็ไม่ได้มันเจ็บฟันตรงนี้ด้วยนะบอกตรงๆเนาะเราไม่ไหวเราไหวแค่ไหนโธ่ พี่น้องเอ้ย อัน ขึ้นมาตันเดมาทักทายน้องๆเพื่อนๆซ้ำนี่กันก็ถือว่าเป็นวาสนาแล้วล่ะค่ะก็บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวไปแม่ดุดก็จะไปเจอกันบ้านเพื่อนๆน้องๆเราล่ะเนาะใครว่างตอนไหนก็ขึ้นมาเนาะแม่ดุดวันนี้ก็ยังอยู่ออกอากาศอยู่จังหวัดยโสธรเช่นเดิมค่ะบ๊ายบายค่ะเมื่อยหลายค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บคิดถึงนะนะคะฮักเบิร์ดสุขุสุคนนะคือหอดขอบคุณจากใจกับคุณสมใจด้วยนะคะแม่น้องตาสวดเอาบ๊ายบายกันค่ะทักทายกันไม่ทั่วไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปทักทายกันบ้านเพื่อนๆเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณ คุณรัตนาพรด้วยเนาะแล้วก็โดดเข้ามากับน้องพรหรือพรสายเขียวมาสองท่านแรกนะเนาะจนกระทั่งท่านสุดท้ายนะคะ บ๊ายบายค่ะโอเคนะคะ